ทุ่งดอกกระเจียวครับ โอ้มีขวยอะไรด้วยเนี่ย โอ้เสียงยีราฟร้อง ได้ยินไหมครับเสียงยีราฟร้อง นี่เป็นทุ่ง ดอกไม้ชื่อดอกโครคัส ดอกโครคัส จะเกิดตาม park ฝรั่ง อยู่นี่มีประมาณ 3-4 จุด ดอกโครคัสสี จะมีหลายสี สีเหลือง สีขาว สีม่วง บ้านเราก็คงดอกกระเจียวมั้งเนี่ย ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าครับ เป็น ทุ่งหญ้าที่แยกออกมาจากเมืองให้ คนมา เดินออกกำลังกาย ส่วนมากก็พาหมามาเดิน ลุงคนนี้ก็เจอทุกวัน พาหมามา ทางนี้จะเป็นโรงแรม ข้างหลังนี้เป็นโรงแรม เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นดูกระต่ายดูนก ที่ไปดูมาเมื่อกี้เนี่ย วันนี้ไม่ได้เซฮัลโหลกับลุง หมาตัวใหญ่ เมื่อวานเจอกัน ทางนี้จะไปสวนสัตว์ครับ เดี๋ยวพาไปดูยีราฟ ไปแอบดูสวนสัตว์ สวนสัตว์ปิด ช่วงนี้ ไวรัสระบาด สวนสัตว์เลยปิดครับ เช้าๆนกจะเยอะ หน้านี้เป็น หน้าสปริง แต่ยังหนาวอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูสวนสัตว์ ที่เห็นนี่เป็นหนองน้ำครับ หนองน้ำเล็กๆ แต่ว่า เขาจะมีห่วงยางไว้ ห่วงยางสีส้มๆนู่นครับ ห่วงยางเอาไว้ เผื่อมีคนมาตกน้ำ หมาตกน้ำ ว่าคนพาหมามาขี้กันเยอะ หน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วครับ ดอกสีเหลืองๆนี้ ไม่รู้ดอกอะไร แต่ เยอะ ข้างหลังนู้นเป็นโรงแรม ทางเล็กๆนี่เข้าไปเป็นทางเดินผจญภัย ทางเนี้ย ผจญภัยไปดู ดูเหมือนจะเป็นหลัง ข้างหลังสวนสัตว์ แม่ครูซูเดี๋ยวจะไปแอบพาไปแอบดูไอ้จีราฟ วันนี้ไม่รู้จะออกมาไหม จะมีไหมยีราฟเนี่ยเสียงร้องอยู่เมื่อกี้อู้อู้อู้ โอ้ดูเหมือนเสียงยีราฟร้องเสียงยีราฟหรือเสียงสิงโตก็ไม่รู้นะ เสียงเหมือนสิงโตเพราะว่าโอ้ยีราฟครับยีราฟ โอ้ช้างช้างหรือเสียงยีราฟ เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าเสียงช้าง โอ้ยีราฟครับ นี่ยีราฟ ฮัลโหล Good morning ยีราฟ สวนสัตว์ปิดครับช่วงนี้เนื่องจากโควิด เราก็เลยมาแอบถ่าย ส่องกันใหญ่ มีอยู่3ตัว เสียงที่ร้องไม่ใช่เสียงยีราฟนะครับสงสัยจะเป็นเสียงสิงโตเพราะว่ากรงอยู่ใกล้กัน เขียวเอื้องกันใหญ่กินอะไรก็ไม่รู้ หูพึ่งเลยหูพึ่งเลย โอ้ทางนู้นตัวใหญ่ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ฮัลโหล ยีราฟ โอ้มี4ตัวครับยีราฟ สวนสัตว์แบล็คพูลซูครับค่าเข้าก็ประมาณ25ปอนด์ต่อคน สำหรับผู้ใหญ่ ถ้าจองล่วงหน้าก็จะถูกลงไปอีก นะครับ โอ้น่าจะใช่น่าจะเป็นเสียงสิงโตเพราะว่ากรงอยู่ใกล้กัน เสียงสิงโตร้องหา สงสัยหิวข้าวครับ กลับแล้ว